สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ MGM เนี่ยผมดัดแปลงมาจาก MLM ในตลาดเนี่ยนะมันมีการขาย สินค้าหลายๆอย่างก็ระบบหลายชั้น ซึ่ง MGM เนี่ยนะกว่าจะคิดได้ใช้เวลา 18 ปี ผมอยากจะทำ MGM ตั้งแต่ปีนะ35 มันเริ่มทำได้เมื่อปี 53 ส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยี ส่วนหนึ่งก็มาจากแนวความคิด ส่วนหนึ่งมาจากบุคลากร ก็เลยระบบ MGM เกิดขึ้นทำให้คนที่เข้ามาสู่ในระบบนี้เนี่ยนะมาศึกษาแล้วขายแค่ระยะแรก ขายเพื่อรู้ว่าสินค้าเราประกันภัยมีอะไรบ้างนะราคาเท่าไหร่ ใช้เวลาในการขายเนี่ยไม่น่าเกินครึ่งปีเราก็จะรู้ตัวสินค้าเข้าละ ต่อไปก็คือเข้าระบบ MGM ก็คืออย่าขายชักชวนคนเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะประชาชนทั่วโลกเลยนะต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าและดีกว่าบริการเยี่ยม ระบบ MGM เราทำมาเพื่อตานี้โดยเฉพาะเลย เราไม่เชื่อเลยว่าคนที่มีรถเนี่ยเขาไม่ซื้อประกันกับเรา ถ้าเราถูกกว่ายกตัวอย่างนะถ้าเกิดคุณเคยจ่ายเบี้ย 20,000 นะแล้วถ้ามาเข้าระบบ MGM คุณจ่ายเบี้ยเหลือ 17,600 ลดไปสัก 12% กับคุณไปจ่ายที่อื่นเป็นยังเป็น 20,000 อยู่ ผมไม่เชื่อเลยว่าคุณไปจ่ายที่ 20,000 คุณต้องมาจ่ายที่ผมที่ 17,600 แล้วคุณก็จะทำการประชาสัมพันธ์ บอกกับเพื่อนคุณญาติคุณให้มาเป็นสมาชิกของ MGM เพื่อมีส่วนลดในการซื้อประกันไป เราให้ค่าบอกคุณ 1% นะเผลอๆสูงสุดไม่เกิน 8% เพราะ MGM ก็ทำเป็นธุรกิจได้โดยอัตโนมัติเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่บอกนะบอกแล้วมีรายได้ก็อยากจะบอกต่อไป ระบบนี้สามารถที่จะ ดันให้ตัวเลขนะดีขึ้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น MGM ผมเปรียบเทียบนะฮะระหว่างส่วนหนึ่งประกันชีวิตกับส่วนหนึ่งขายตรง MGM เนี่ยนะเป็นธุรกิจที่ทำง่ายที่สุดเลย มีอยู่กฎเกณฑ์อยู่ 5 ข้อนะฮะชักชวนคนมาเป็นสมาชิกกันข้อหนึ่ง ข้อที่2นะ ถึงขายได้แล้ว ไม่ต้องตามต่ออายุ ถึงเวลาลูกค้าก็ต่ออายุเอง ข้อที่3นะฮะขึ้นตำแหน่ง ขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่มีการลดตำแหน่ง ไม่เหมือนธุรกิจตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นขายตรงหรือประกันชีวิตตำแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขในเดือนต่อไปไม่ดีก็ต้องลดตำแหน่งด้วย ข้อที่4กฎหมายบังคับ ใครที่มีรถต้องถูกกฎหมายบังคับว่าต้องซื้อประกันรถยนต์ ถ้าไม่ซื้อตำรวจจับ แล้วก็ปรับไม่ใช่ถูกๆนะ ปรับ 20,000 ปรับคนขับ 10,000 แล้วปรับเจ้าของรถอีก 10,000 วิเศษสุดก็คือนะถ้าคุณทำระบบ MGM เนี่ยคุณมีสายงานเท่าไหร่ ปีหน้าคุณได้มากกว่านี้ อยากจะบอกว่า MGM เนี่ยคุณกินคอมตลอดชาติเลยครับ ผมมีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่ใช้เวลา 18 เดือน 16 เดือนมีรายได้เป็นแสน แต่มีท่านหนึ่งเนี่ย นะเขาเพิ่ง มาเล่าอยู่ใน YouTube นะหจก.ที่ไปยินเขามีรายได้เดือนหนึ่งแล้วกับผมเกิน 500,000 แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมา2 ปีแล้วเพราะเนื่องจากว่าเขากำลังเห่อว่า แฟนเขามีท้องนะต้องใช้เวลา9 เดือนเกิดมาพอเกิดมาเขาก็ยังเห่อลูกเขาตอนนี้ลูกเขาปีเศษๆละ2 ปีที่เขาไม่ได้มาทำธุรกิจเลยแต่องค์กรเขาใต้ล่างเป็นคนทำ รายได้ก็ไม่ได้ลดเลยอ่ะนี่คือระบบ MGM ที่ทำให้อยู่เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยนะใช้เวลา18 เดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนละ MGM เป็นสิ่งที่วิเศษสุดผมยังเชื่อว่านะอยากจะบอกในประเทศไทยยังไม่มีใครทำได้อยากจะบอกว่าทั่วโลกก็ยังไม่มีใครทำมันตรงนี้ทำแค่18 เดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนแล้วก็มากกว่า ถึงตอนนั้นคุณไม่ทำใต้ล่างคุณนะ เขาทำหมดเลยครับระบบ MGM เนี่ยเป็นระบบที่ดีมากเลยนะถ้าคุณอยากจะทำ MGM เนี่ยคุณก็เข้ามาเรียนรู้กับเราสิครับมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะมาผ่านกระบวนการอบรมความรู้เรื่อง first step next step ระบบออนไลน์สิ่งที่พิเศษสุดคือคุณต้องสอบบัตรนายหน้าของคปภ.ให้ได้ สมัครกับเรานะฮะเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ36 สาขาปัจจุบันนี้ออกมานะคุณไปดูจากเว็บของเราศรีกรุงโบรกเกอร์ .co.th อยู่ในช่องที่ติดต่อเรา คุณอยู่ในจังหวัดไหนคุณติดต่อจังหวัดนั้นได้เลยธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบ MGM สิครับแล้วคุณจะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุน ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ